สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน ลงลึกในเรื่องราวจากอรรถกถาอัณฑภูตชาดกนะครับ เป็นชาดกในพุทธศาสนา
ค่ะ เรื่องนี้ก็จะว่าด้วยความพยายามดูแลภรรยา แล้วก็มุมมองเรื่องธรรมชาติของผู้หญิงตามเรื่องเล่านี้เลยค่ะ
ครับ แหล่งข้อมูลเราก็คือตัวอรรถกถาชาดกเลยที่เป็นคำอธิบายขยายความนะครับ เป้าหมายเราก็จะมาสำรวจเรื่องราวข้อคิด แล้วก็ มุมมองเรื่องความไว้ใจในความสัมพันธ์กัน
ใช่ค่ะ คือจุดเริ่มต้นจริงๆ เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านทรงเล่าให้ภิกษุรูปหนึ่งฟัง คือท่านกำลังมีใจวอกแวกเรื่องกามคุณนะคะ
อ๋อครับ
ก็เพื่อจะชี้ให้เห็นว่า สตรีเนี่ยดูแลรักษายากนะ แม้จะพยายามป้องกันแค่ไหนก็ตาม
ครับผม อ่ะ เข้าเรื่องในอดีตกชาติกันเลย พระโพธิสัตว์ตอนนั้นเป็นพระราชาแห่งพาราณสี ท่านโปรดเล่นสกามาก
เป็นเกมกระดานชนิดหนึ่งนะคะ
เล่นกับโปรโหหิตที่ปรึกษาคนสำคัญของท่าน
แล้วเวลาเล่นนี่สิครับ พระองค์ชอบทรงขับเพลง เพลงที่ว่าแม่น้ำทุกสายไหลคด ป่าไม้ล้วนมีไม้ หญิงย่อมทำชั่วเมื่อได้โอกาสหลับตา
ค่ะ และพอทรงขับเพลงนี้ทีไรนะครับ ก็มักจะชนะตลอดเลยทำให้ปุโรหิตนี่เสียขับไปเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พอเสียทัพมากๆเข้าปุโรหิตก็เลยแบบว่า เออ ต้องคิดหาทางแก้ลำแล้วล่ะ
ครับ
ก็เลยวางแผนจะหาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาเลี้ยงตั้งแต่เกิดเลยนะคะ
เลี้ยงแบบไหนครับเนี่ย
เลี้ยงแบบให้บริสุทธิ์มากๆ ไม่เคยต้องมือชายใดเลย ที่เรียกว่ามานวิกานะคะ
อ๋อ เลี้ยงมานวิกาเพื่อจะพิสูจน์ว่าผู้หญิงที่เลี้ยงดูอย่างดีนี่บริสุทธิ์จริง ๆ แล้วก็เอาไปใช้ หักล้างเพลงของพระราชาตอนเล่นสกา
ถูกต้องค่ะ เป็นแผนที่ละเอียดมากเลยนะคะ เลือกทารกตั้งแต่ในท้องเลยนะ แล้วก็เอามาเลี้ยงในเรือน7ชั้นเลย
หู7ชั้นเลย
ค่ะ ป้องกันแน่นหนามาก ไม่ให้เจอผู้ชายคนไหนเลยนอกจากตัวเอง ซึ่งตรงเนี้ยก็น่าคิดนะคะว่าความเชื่อเรื่องคุณธรรมความดีเนี่ย โดยเฉพาะของผู้หญิง ควบคุมได้ด้วยการจัดการภายนอก หรือว่าเป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่เกิดกันแน่
นั่นสินะครับ น่าสนใจมาก พอมานวิกาโตขึ้น ปุโรหิตก็กลับไปท้าพระราชาเล่นสกาอีก
ค่ะ
คราวนี้พอพระราชาขับเพลงเดิม ปุโรหิตสวนเลย ยกเว้นมานวิกา
เท่านั้นแหละค่ะ ปุโรหิตกลับมาชนะเลย
พระราชาก็ต้องสงสัยสิครับ ชนะได้ยังไง
ใช่ค่ะ ทรงสงสัย ก็เลยให้คนไปสืบจนรู้เรื่องมานาวิกานี่แหละค่ะ
อ๋อ พอรู้เรื่องแล้วพระราชาก็ไม่ยอมแพ้ วางแผนซ้อนแผนเลย
ค่ะ ทรงจ้างนักเลงแบบว่าเจ้าเสน่ห์มากๆคนหนึ่งให้ไปหาทางทำลายความบริสุทธิ์ของมานาวิกาให้ได้
ตรงนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้ว แรงจูงใจของพระราชาคืออะไรกันแน่ ต้องการชนะเกม หรือว่าต้องการจะพิสูจน์ไอ้โลกทัศน์ในเพลงนั้น
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือในอรรถกถาจะเน้นไปที่ความฉลาดของนักเลงคนนี้นะคะ แต่ก็อาจจะมองได้ว่าพระราชาเองก็อยากพิสูจน์มุมมองของท่านเหมือนกัน
ครับ แล้วนักเลงทำยังไงครับ เรือน7ชั้นขนาดนั้น
โอ้โห กลอุบายนี่เยอะเลยค่ะ เริ่มจากตั้งร้านขายเครื่องหอมใกล้ๆเรือนก่อน
ครับ
แล้วก็ไปผูกมิตรกับหญิงรับใช้ของมานวิกาทำเป็นลูกที่พลัดพรากกันไปอะไรแบบนี้นะคะ
โหลงทุนมาก
ค่ะ แล้วก็ให้เครื่องหอมฟรี จนมานวิกาสงสัยถามหญิงรับใช้ ถึงได้รู้เรื่องลูกชายคนนี้
อืม
จากนั้นนักเลงก็แกล้งป่วย บอกว่า โอ้ยหลงรักมานวิกาจนล้มป่วย หญิงรับใช้ก็สงสาร อาสาจะช่วย
ช่วยยังไงครับเนี่ย
หญิงรับใช้นี่ก็ฉลาดนะคะ แอบเอาขยะไปเทใส่หัวยามเฝ้าประตู
หา ทำไมครับ
ก็พอโดนขยะราดหัว ยามก็รังเกียจใช่ไหมคะ ทีนี้พอหญิงรับใช้ถือตะกร้าเข้าออก ก็ไม่มีใครกล้าตรวจค้นละเอียดแล้ว กลัวเหม็น
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วก็
ใช่ค่ะ ก็เลยซ่อนนักเลงไว้ในตะกร้าดอกไม้ พาเข้าไปในเรือนได้สำเร็จ
สุดยอดเลยครับ เข้าไปได้แล้วก็
ก็ตามแผนค่ะ นักเลงก็ลอบมีความสัมพันธ์กับมานวิกา แล้วยังไม่พอนะคะ ยังร่วมมือกันวางแผนทำร้ายบุโรหิตอีก
ทำร้ายบุโรหิตด้วยเหรอครับ
ค่ะ มานวิกาทำเป็นขอฟ้อนรำ ตอนปุโรหิตดีดพิณ แล้วก็บอกว่าอาย ขอเอาผ้าผูกตาปุโรหิตไว้
เอ้า ผูกตาทำไม
ก็พอผูกตาเสร็จ นักเลงก็แอบเข้ามาตอกศอกเข้าที่ศีรษะปุโรหิตเลยค่ะ
โห เจ็บเลยสิครับนั่น
เจ็บมากค่ะ แต่ปุโรหิตไม่รู้ว่าใครทำ คิดว่ามานวิกาทำเองด้วยซ้ำ
แล้วนักเลงล่ะครับ
พอมีการเล่นสกาครั้งต่อไป พอปุโรหิตพูดแก้ยกเว้นมานวิกาอีกครั้ง
พระราชาเปิดโปงเลย
ใช่ค่ะ เปิดโปงความจริงทั้งหมดเลย แล้วก็ตรัสคาถาย้ำเลยนะคะว่า แม้จะเลี้ยงดูปกป้องดีแค่ไหน ก็ยากที่จะวางใจในสตรีได้
เรื่องเหมือนจะจบแต่ยังไม่จบง่ายๆนะครับ ปุโรหิตกลับไปคาดคั้นมานวิกา
ค่ะ แต่นางก็ปฏิเสธนะคะ แล้วก็ท้าลุยไฟพิสูจน์ความบริสุทธิ์เลย
กล้ามาก แต่
แต่ก็แอบนัดแนะกับนักเลงไว้อีกแล้วค่ะ
อ้าวมีแผนอีก
ค่ะ ตอนที่มานวิกากำลังจะกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณว่าแบบข้าพเจ้าไม่เคยสัมผัสมือชายอื่นนอกจากท่านปุโรหิต
ครับ
นักเลงก็ทำทีเป็นวิ่งเข้ามาห้าม แล้วก็ฉวยโอกาสจับมือมานวิกาพอดีเป๊ะ
อ๋อ จับมือ
ใช่ค่ะ มานวิกาก็รีบเลย บอกว่าอุ๊ยสัตยาธิฐานขาดแล้ว มีชายอื่นมาถูกตัวลุยไฟไม่ได้แล้ว
โอ้โห ฉลาดแกมโกงจริง
ปุโรหิตรู้ทันค่ะ คราวนี้รู้ทันเล่ห์กลก็เลยขับไล่นางไปในที่สุด
ๆ จบแบบนี้นี่เอง
ค่ะ แล้วชาดกเรื่องนี้ก็สรุปว่า สตรีมีมายามาก ยากจะหยั่งถึง รักษาไว้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ทรงใช้เรื่องนี้นะคะ สอนภิกษุรูปนั้นจนท่านบรรลุโสดาปัตติผลไป
ครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ก็น่าสนใจทีเดียว
สิ่งที่น่าคิดต่อนะคะ คือถึงแม้เรื่องนี้จะเก่าแก่มาก แล้วก็มีมุมมองเรื่องเพศสภาพที่อาจจะ ขัดแย้งกับความเข้าใจสมัยนี้ไปบ้าง
ครับ
แต่เรื่องนี้ก็ยังทำให้เรากลับมาตั้งคำถามเกี่ยวกับแก่นแท้ของความไว้เนื้อเชื่อใจ การรับรู้ความจริง หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนระหว่างคน ซึ่งก็ยังเป็นประเด็นที่ท้าทายเราอยู่เรื่อยๆนะคะ
จริงครับ เป็นเรื่องที่สะท้อนความเชื่อค่านิยมในอดีตได้ชัดเจนมาก คำถามทิ้งท้ายที่อาจจะชวนให้ไปคิดกันต่อก็คือ เรื่องเล่าโบราณแบบนี้แหละครับ ถึงจะมีมุมมองที่อาจจะดูจำกัดในสายตาเราตอนนี้เนี่ย มันยังคงมีแง่มุมไหน เกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ หรือความสัมพันธ์ที่ยังสะท้อนหรือว่ายังตั้งคำถามกับเราในปัจจุบันได้บ้าง แล้วบริบททางวัฒนธรรมมันมีส่วนหล่อหลอม การตีความเรื่องพวกนี้ยังไงบ้างนะครับ